คนดูดิครับ นี่ ได้ครึ่งถุงเลยครับ เกือบเต็มถุงเลย ลานเดียวครับ ลานเดียว เดี๋ยวเราลงไปเดินเลาะริมห้วยกันอีกนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยมาดูป่าถั่วนะครับ แล้วก็ว่าจะเดินเลยไปชายไร่ด้วย ว่าจะไปเอาหน่อไม้มากินนะครับ แต่มันเคยมีเห็ดขึ้นที่ชายไร่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ถ้าลุงหนุ่ยเจอเห็ดนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ ไปครับ เราไปดูกันดีกว่า เดินเลาะไหมเนี่ยครับ ฝนตกแรงครับน้ำไหล เยอะเลยครับ น้ำไหลเป็นทางเลย ไปครับ เดี๋ยวเราไปที่ชายไร่เลยนะครับ เลาะมาข้างห้วยได้ของกินกลับบ้านครับทุกคน ไปดูกันนะครับ ว่าลุงหนุ่ยได้อะไร อืม นี่ครับ เห็ดโคนครับ ปีลุงหนุ่ยก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ นี่ครับ เยอะเลย อ๋อ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการเก็บครับ น่าจะใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เยอะเลยครับ อืม งามๆเลยครับ งามๆ นี่ครับ กำลังขึ้นตูมๆเลย อันนี้ดีจังครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ปีนี้ได้กินเห็ดนะครับ นี่ ครับ เก็บเลยครับ นี่ครับว่าเพิ่งจะเกิดนะครับเพราะว่า ยังไม่มีตัวอะไรกวนครับ นี่ครับใต้ไม้มีไม้เยอะเลยครับ งามเลยครับ งามเลย เดี๋ยวลุงหนุ่ยจัดการตัวนี้ก่อน จัดการเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ กำลังกินเห็ดของเราเลย กำลังกินเห็ดเราเลยครับ จัดการก่อน เสียดายเสียดาย เอาไปแค่นั้นพอ ไปลูกไป นี่ตัวนึง เยอะเลยครับ จุย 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 โอ้วันนี้หมานครับ วันนี้หมานครับเข้ามาดูไล่หมาจังเลย เอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งกิน เก็บมันก่อนนะครับเอาไปย่ำมันนะครับ สวยๆเลยครับวันนี้ โชคดี อืม ไม่ได้เข้ามาดูหลายวันเลยครับ ดอกตูมๆครับนี่ดอกตูม เข้ามาไม่ได้เตรียมอะไรมาหรอกครับเพราะว่ามาดูไร่ บังเอิญก็เลยเดินเลาะลงมาข้างไร่ ก็เจอเห็ดพอดีครับ เดี๋ยวถอนไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ยให้ดูไว้ก่อนนะครับแล้วเเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุงหนุ่ยได้เยอะไหมพอดี มีถุงพลาสติกติดมาด้วย ลุงหนุ่ยก็จะถอนให้หมดเลยนะครับ ลุงหนุ่ยใส่ถุงนี้มาด้วย ตะกี้ไปเจอไว้หนึ่งลาน ก็เลยเดินเลาะเข้ามาที่ ริมกอไผ่ กะจะมาเอาหน่อไม้ครับพอดีเจอเห็ด เลยขอเอาเห็ดไปก่อนดีกว่าหน่อไม้ปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลุงหนุ่ย เก็บไปได้เยอะไหมครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ยเก็บก่อนนะครับ เก็บไปก่อนครับทุกคน เอาหมดครับเล็กๆก็ เอาไว้ก็เดี๋ยว โดนพวกกิ้งกือกินหมดครับ เต็ม นี่ ไม่ได้เตรียมอะไรมาใส่เลยครับ กะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ มาดูไร่อย่างเดียวบังเอิญ เดินเลาะ เจอซะเลยครับ ไป ครั้งแรกของปีครับที่ลุงหนุ่ยมาเก็บเห็ด ดอกสวยๆเลยครับ ดอกเล็กก็เอา ยุงก็ชุมครับยุง เราไม่ได้เตรียมตัวมา เดินเลาะดูไล่ถั่วเฉย ยุงชุม ครับเออ คือกินซะแล้ว เสียดายครับต้นสวย โอ้ ยุงชุมยุงชุม น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ ผลดูดิครับ นี่ ได้ครึ่งถุงเลยครับเกือบเต็มถุงเลย ลานเดียวครับลานเดียวเดี๋ยวเราลงไปเดินเลาะริมห้วยกันอีกนะครับริมไร่ริมห้วยกันอีกนะครับ อ่าโชคดีจังครับเจอมีดด้วย อ๋อไม่ใช่ของลุงหนุ่ยเองครับ มันรกๆก็อย่างนี้นะครับ เดินออกไปนะครับ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยครับ ตอนแรกก็จะมาเอาหน่อไม้ครับ หน่อไม้ไผ่ตรง ก็เจอเห็ดเข้า เอาหน่อไม้ไว้ก่อนเลยครับ เอาเห็ดไป ยุงก็ชุมมากๆเลยครับ ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วเนาะ เมื่อวาน ฝนลมแรงมากครับ ไม่น่ามีเนาะ ไม้โค่นเลยครับ ไม้โค่น ลมแรง เราเลาะขึ้นข้างบนดีกว่า ไม่น่ามีแล้วนะครับเดี๋ยวเดินก็ดูด้านล่างกัน มองมาเฉยๆโอ้ตกครับ แดด นี่ครับแปลงถั่วเรา มาดูถั่วครับแต่ได้เห็ด อ่าละ โอ้ย นี่ นี่ทุกคนดูครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ ได้พอต้มเลยครับ เดี๋ยวจะเลาะไปด้านนู้น เดี๋ยวจะลองเดินไปด้านนู้นอีกนะครับ เผื่อโชคดีจะเจออีกสักลานหนึ่ง สรุปนะครับ วันนี้เรามาดูถั่วกัน แต่เราได้เห็ดกลับไปด้วยครับ ครึ่งถุงครับ ครึ่งถุง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้ม ปีหนึ่งได้กินหนึ่งหนนะครับ และราคาดีด้วย สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาติดตามลุงหนุ่ยเก็บเห็ดกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน